ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ในห้องพักเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูว่าโรงแรมระดับ 5 ดาวใช้ระบบเครือข่าย Wi-Fi เป็นยังไงครับ Access Point เป็นของอะไรมั่งนะครับ แล้วก็ภายในมีขั้นตอนการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เครื่องนี้ iPad นี้ผม login เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเรามา login กัน เรามาดูว่านอกห้องเนี่ยจะเป็น Cisco System ชุดใหญ่นะ แต่ว่าหลังทีวีเนี่ยจะเจอ เฮ้ย Access Point ของอะไร นี่ ว้าว ตัวนี้เป็นของอะไรเอ่ยให้ทายนั่นแน่นั่นแน่ Cisco นะครับ ตอนแรกผมคิดเป็น Aruba นะ ไม่ใช่นะครับ เป็น Cisco เต็มชุดเลยนะครับ เท่ากับเพราะว่าโรงแรมเป็นระบบ 5 ดาวต้องใช้ System ที่ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้นี่เป็น Access Point นะครับ นี่ โอ้ แรงมากนะครับ เป็นของ Wireless ของตัวนี้อยู่ที่หลังทีวีนะ นี่หลังทีวีตรงนี้นะชัดเจนนะครับ แล้วก็ห้องเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะ แล้วแต่ว่าทีวีตัวนี้ไม่มีนะครับ สังเกตนะที่ทีวีตัวสองไม่มีโล่งนะเรามาดูว่าแล้วการใช้งานเป็นไงมั่ง นี่ตอนนี้เวลานี้นะ เดี๋ยวผมขอ login เข้าเรียบร้อยก่อน อ่ะ เรามาเปิดดูหน้าตาของตัว login browser นะครับ เพราะว่าปกตินี่คือโรงแรม 5 ดาวคือของ HIG นะเรากด HIG ปุ๊บ ก็เจอ pop up ขึ้นมาป๊าดถามเพราะว่าเราเป็น member reward อยู่แล้วนะครับ เขาจะ pop up ขึ้นมา เห็นไหม ตอนนี้อาจจะติดตัวของ Secure ของผมนะครับ ผมลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้วิ่งเข้า VPN ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าระบบไม่ยอมเข้านะครับ คือเดี๋ยวผมขอลองดูนิดนึงก่อนนะครับ วันนี้วิ่งสดนะ เดี๋ยวผมเปิดดูนิดนึงนี่เนี่ยไหมผมกดรูจิเห็นไหม
พี่เอ๋อย่าลืมไปรับอัตลักษณ์มอนะพี่
โอ้เห็นไหมเดี๋ยว เห็นไหมตอนนี้วอลมาลืมปิดเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนช่องก่อนนะ ลืมไป
อัตลักษณ์มอด้วยนะคะ
ชัดใจเลย เดี๋ยว เราปิดเสียงก่อนดีกว่า นะนะ เดี๋ยวเขาปิดเข้าบ้าน เมื่อกี้ผมใช้ช่อง ตัวนี้คุณได้ออนไลน์ Access Point นี่เห็นไหมนี่ที่บอก IHG นะครับ เข้าตัว System นะครับ กดนามสกุลเรามี reward เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็กดผมให้ดูนะว่า System เนี่ยเขาใช้ดีมากเลยนะ แล้วก็ใช้ เพราะว่าเราเป็น member ที่นี่อยู่แล้วนะครับนะนี่เรียบร้อยแล้วเข้าสู่ระบบเรียบร้อยเห็นไหมครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วผมก็เก็บไปเรียบร้อยนะ มันสามารถเก็บ on cloud ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ทั่วประเทศได้เลยนะครับ นี่เข้าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้ออนไลน์ไม่ช้านี้เห็นไหม นี่คือระบบที่ดีมากเลยนะครับ เพราะมีการจำ MAC address เรียบร้อยของผมแล้วเขาเก็บ MAC address ผมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ มีสิทธิ์ต่อบริการลูกค้า SIG ทั้งหมดเห็นไหมนี่เห็นไหมครับสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ใหม่ล่าสุดเลย เขาได้เก็บ system ผมไปเรียบร้อยคราวหน้า login ปุ๊บเข้าได้เลยเหมือนกับตัวนี้ที่ผมบอกว่าเฮ้ย login เสร็จเปิดออนไลน์ปุ๊บเข้าได้ทันทีเลย นี่เห็นไหมเข้าทันทีเลยนะ เดี๋ยวผมเอา password ผมเป็น เรียบร้อยนะครับมาปั๊บปุ๊บมันจะออนไลน์เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เสร็จ ถัดไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เข้าเครื่องนี้เข้าเสร็จแล้วเครื่องนี้เข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมไปดู แล้วก็เข้า VPN ไปดู System ของใน ออฟฟิศเราเฮ้ยเป็นไงมั่งนะ แล้วเน็ตที่นี่ดีมากนะครับ เพราะว่าใช้ System ของ Cisco นะครับโอ้โหคือนิ่งมาก ย้ำนิ่งมาก เพราะว่า ตามคุณภาพตามราคาครับนะเห็นไหมผมเปิด VPN ผมเรียบร้อยละ เครื่องนี้ผมก็เปิด VPN ละไหน VPN ผมอยู่ไหนเนาะ VPN ผมอยู่ไหนเนาะ หา VPN ก่อนVPN ผมหาอยู่นี่ซ่อนไว้ตรงนี้อ่ะผมเข้าเรียบร้อยละ ตอนนี้ผมก็เปิดไปดูตาม ออฟฟิศผมได้แล้ว คือตอนนี้เราใช้เครือข่ายของออฟฟิศผมเรียบร้อยละนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปดูได้เลย ตัวนี้ อยู่ที่ เครื่องนี้ อยู่ที่ไหนหนอ นี่อยู่ที่ไฮลุกตัวนี้นี่ ตึกเราเรียบร้อยแล้ว ปกติเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร ดู มี Good Cat ด้วย Good Cat ด้วย มี Good Cat ด้วย นะก็มี BM ของพวกเราอยู่นะ ก็ตรงนี้ก็สามารถเข้า Access Point เรียบร้อยไปดูตามตัวอย่างได้หมดเลยนะครับ ไหมเข้าดูได้หมดนะครับจะช้านิดนึงนะ นี่เห็นไหมตรงนี้ห้องโกดังดูได้หมดแล้วแหละเอาว่าพวกนี้ดูได้หมดเรียบร้อยแล้วปลอดภัย แล้วที่นี่เน็ตเร็วมากเลยนะตัวเครื่องนี้ก็อ่ะ access เรียบร้อยแล้วครับ เข้าระบบ System เราได้ละเดี๋ยวผมไปเปิดดูตัวนี้นึง คือตัวนี้ สามารถ Control MikroTik ได้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เครื่องนี้ผมก็ ใส่ Control MikroTik ได้ เพราะว่าตอนนี้เราปรับพัดลม MikroTik ใหม่ เดี๋ยวผมจะไปเช็คพัดลม MikroTik นิดนึงนะ นะ login เรียบร้อยละ โอ้ลืม ตัวนี้ต้องไป login ในเซิร์ฟเวอร์ผมลืม ผมตั้งค่าผิด เอาเครื่องนี้ได้ป่ะ ไม่รู้ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า MikroTik เครื่องนี้ได้ป่ะเนาะ คือตอนนี้เราเปลี่ยนพัดลมอัปเดตพรมตัว MikroTik ใหม่นะครับ ตอนนี้ เรียบร้อยละ access ได้ละเครื่องนี้ login ผ่านเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้เราเข้าออฟฟิศเราเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยผมจะไปดูอะไร ดูตัว health ของ MikroTik เนี่ย ว่าไปตอนเนี้ย ปัญหาของผมก็คือพัดลม มันเก่าแล้วพัดลมมันก็พังตามปกติ ผมก็ตอนนี้ modify พัดลมใหม่ ไปดูที่ system ดูที่อุณหภูมิ health health system health เนี่ย ตอนนี้อุณหภูมิที่ 44 องศา โอเคเลย ถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ ถ้าเปิดพัดลม 2 ตัวแรงๆ อยู่ที่ 40 องศา แล้วก็ดู monitoring ดู consumer ดูอุณหภูมิไม่เป็นไร แล้วก็ดู status เราก็จะดูแค่ในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ดู system เราว่า มี system มีอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ปกติเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมดู interface ดู interface ต่างๆ ว่าตอนนี้ interface เราเป็นไงมั่งนะครับ เรียบร้อย นี่ interface เราเรียบร้อยนะ ดูปัญหาอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็กลับมาเรียบร้อยแล้ว เออ นะ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ผมดู log file ดูอะไร เดี๋ยวดู log file ทีหลัง ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องนี้ก็จบละรอมันดึง log file ขึ้นมาเราก็เช็ค system แต่ตอนเนี้ยคือเน็ตที่นี่มันแรงมากเลย ผมอธิบายว่ามันแรงจริงๆนะ อย่างดูผม Netflix เนี่ยแป๊บเดียวปื๊ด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 เลย เดี๋ยวเราเช็คให้ดูว่า ตอนนี้เขาที่นี่มี block speed สำหรับ user หรือเปล่านะ นี่เราเข้าตัวนี้ นี่ speed test นี่เดี๋ยวเรา test ให้ดูนะ test จริง ๆ นะ real time เลยนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูว่า speed วิ่งเท่าไหร่นะเอาโหลนี่ เนี่ยโดน speed block ไว้ ถือว่าเร็วมากนะครับ เขาบล็อกที่ประมาณเท่านี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าปกตินะครับ user ตามโรงแรมตามที่พักต่างๆ เขาจะบล็อกประมาณ 10 เมกะบิต per second ต่อ user นะครับ ตัวนี้ได้ 70 ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ย 70 เนี่ยล็อกประมาณตัวเลขอยู่ที่ 70 รู้เลยว่าล็อกที่ 70 แล้วนะ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าให้สับอัปโหลดงานได้นะครับ 70 นี่เหลือๆเลยนะครับ เหลือๆเลยในการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ที่อย่าง YouTube ใช้แค่ 4 นะครับ Netflix ก็นิดเดียวเองเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีนะครับ เห็นไหมนี่มันวิ่งที่ 3BB สมุทรปราการนะครับ ตอนนี้ก็จบแล้วล่ะ ผมถือว่า system นี้เนี่ยเร็วนิ่งเสถียรนะครับ ตอนนี้เห็นไหม log file มาเรียบร้อยแล้วผมก็ดูแล้ว buffer disk มีปัญหาอะไร error หรือเปล่านี่ ตัวนี้มี error แล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยไปนั่งดูว่าปัญหาคืออะไรนะ คืออยู่ที่ไหนเราก็สามารถใช้งานผมใช้งาน MikroTik รุ่นเก่าเลยเนี่ยเห็นไหมยังเป็นรุ่นเก่าอยู่เลย รอเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มอายุ oversold ละ oversold ละ นี่นะครับ ใช้วิวแค่ 2%นะครับ เห็นไหมครับ 1% 2%เอง <laughs> Uptime นี่8 day นะครับ ผม restart 8 day ที่แล้ว update system นี่ 5%ครับ 2%ประมาณนี้เอง ใช้น้อยมากครับ เพราะว่าเราแบ่งระบบดีมากเกินไปนะ ดี คนใช้ไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วผมสรุปว่าตอนนี้อยู่ที่ HIG Group นะครับ แล้วก็ใช้ระบบ System เป็นของ Cisco เป็นใหญ่นะครับ แล้วก็ Cisco ตัวนี้ไม่ใช่แค่ Cisco Access Point คุณอย่าลืมว่าต้องมีตัว Network ตัว Switching นะครับ ก็คือตัว Main Router Main Switching ส่วนใหญ่ใช้เป็นถ้าเป็น Cisco จะเป็น Layer 2หมดส่วนใหญ่นะ Layer 2 จนแม้กระทั่งไอตัว Access Point เมื่อกี้เนี่ย ข้างในห้องเป็นรุ่นเล็ก ข้างนอกห้องที่เป็นลูกใหญ่ที่เมื่อกี้ผมชี้ให้ดูที่ทางเดินนั่นนะ แล้วก็แม้ในห้องของสตรีมมิ่งในห้องออนเซ็นยังมีให้ใช้นะครับ เน็ตไม่ตกด้วยผมเช็คละ ผมนั่งดู YouTube อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ ในของ IHG นะครับนี่ IHG นะครับ ตอนนี้เราใช้ของ Reward อยู่นะครับ เพราะว่าเราเป็น member อยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ